โซเชียลแห่แชร์โพสต์ของพนักงานการทางพิเศษ ระบุ ทำงานวันสุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกทาง หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของพนักงานกลุ่มนี้จำนวนมาก ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้เรียกพนักงานคนดังกล่าวมาชี้แจงถึงรายละเอียดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งพนักงานคนดังกล่าวได้ชี้แจงถึงการกระทำว่าได้กระทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ เพียงแค่ตั้งใจจะสื่อในพื้นที่ส่วนตัวว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มักจะมีการจุดพลุ ซึ่งทำให้สุนัขตกใจและวิ่งขึ้นมาบนทางด่วนกันเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้จึงได้มีคำสั่งภาคทัณฑ์พนักงานคนดังกล่าวแล้ว รวมถึงได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตนเองนั้นก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และต้องขอโทษผู้ที่ใช้บริการและประชาชนมาณที่นี้ด้วย